สวัสดีครับ คลิปรีวิวถนนตัดใหม่ วิภาวดีพหลโยธินเทพรักษ์ ซึ่งเพิ่งเปิดมาสดๆร้อนๆนะครับ ไม่กี่วันนี้เองนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็ถือโอกาสรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ เริ่มสตาร์ทมาจากถนนวิภาวดีนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงซอยวิภาวดีรังสิตซอย 72 นะครับ ก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยสำหรับตรงนี้มีที่เลี้ยวตรงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือเลี้ยวไปทางดอนเมืองฐานทัพอากาศ สามารถทะลุไปจนถึงถนนพหลโยธินได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าก็คงไม่ได้สะดวกในการวิ่งเท่าไหร่นะครับ เท่ากับเส้นใหม่ที่ตัดใหม่ตรงนี้นอกจากจะไปธุระแถวแถวฐานทัพอากาศนะครับ ตรงนี้ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากเข้ามาในตรงซอยวิภาวดีรังสิตซอย 72 ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ ตรงนี้ก็สะดวกสบายในการเดินทางนะครับ รถราไม่ค่อยติดแล้วล่ะ เพราะว่าเป็นเปิดใหม่นะครับ ตรงนี้ถึงจะเก่าก็คงจะเป็นการรองรับนะครับ ทางลัดที่จะไปนี้เลยนะครับ สุวรรณภูมิ รามอินทราพหลโยธินหลาย ๆ ที่นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปเด็ดดันด้นรถติดไปเลี้ยวตรงนั้นเลยนะฮะหลักสี่เกษตรหรือว่าลาดพร้าวเนี่ยฮะตรงนี้ขึ้นสะพานเขาเรียกว่าสะพานถนนเทพรักษ์นะครับ ตัดข้ามกับถนนพหลโยธินนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็โดยความรวดเร็วนะครับ วิ่งมาจนถึงตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเจอไฟดงไฟแดงอะไรก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้ดีมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ลงไปสู่นะครับ หรือว่าลงไปเข้ากับสู่ถนนเทพรักษ์นะครับตรงมาเรื่อยๆนี่ฮะตรงนี้คือข้ามถนนพหลโยธินนะครับ ที่จะไปรังสิตดอนเมืองประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทะลุไปจนถึงนั่นแหละ ถนนวัชรพลนะครับ สุขาภิบาล 5 รามอินทรามีนบุรีนะหรือไม่จะเลี้ยวไปทางสายไหมลำลูกกาก็ได้นะครับ สามารถไปได้ไกลหลาย ๆ เส้นทางนะครับ ตรงนี้หลาย ๆ แยกหลาย ๆ ย่อย แอดมินก็จะวิ่งมาสักระยะหนึ่งนะเพราะถึงที่กลับรถก็จะกลับรถไปรีวิวในการเดินทางไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือฝั่งทางด้านแถวว่ารังสิตดอนเมืองเนี่ยเขาก็จะมีเส้นทางให้เลี้ยวนะครับ เพราะว่าตรงแยกที่สะพานข้าม ก็คือสะพานเทพรักษ์ข้ามกับถนนพหลโยธินนี่เขาห้าม เลี้ยวขวานะครับ แยกตรงนั้นก็ จะต้องขึ้นสะพาน เพื่อที่จะเลี้ยวกลับ จะไปทางไหนก็ได้นะครับ เช่นว่าจะไปทางรังสิตเขาก็มีที่เลี้ยวให้ จะไป ดอนเมืองหรือว่าจะไป หลักสี่แถววิภาวดีนี่ก็สามารถขึ้นสะพานแล้วก็ มีเส้นทางให้เดินสะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้า เลี้ยวซ้ายก็ไป หลักสี่เกษตรเนี่ยอันนี้ก็ได้ตามปกติ ตรงนี้ก็จะติดนิดหน่อยนะครับสำหรับรถ แต่ถ้าไปทางนี้เลยนะครับก็คือขึ้นสะพานนี่ก็ไม่ติดเลยนะครับ โอเคครับก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะถึงตรงช่วงที่จะขึ้นสะพานนะครับ เทพรักษ์ ที่ว่าข้ามพหลโยธินเนี่ย ตรงนี้ก็จะแอดมินจะไปเส้นของที่เขาบอกว่าเขาจะ ให้ไปรังสิตนะครับเขามีป้ายอยู่นะก็คือ หลักสี่ดอนเมืองรังสิตแถวๆนั้นแหละนะครับอันนั้นก็สามารถไปได้ หลายเส้นหลายทางทีเดียวนะฮะตรงนี้ โอเคครับถึงตรงนี้ก็จะขึ้นสะพาน ที่ทำเสร็จใหม่ๆนะฮะตรงนี้ก็คือสะพานเทพรักษ์ข้าม พหลโยธินนะครับตรงนี้ เนี่ยแอดมินก็จะตี ในเลนทางด้านเลนซ้ายมือนะฮะตรงนี้เพราะว่า จะลอง มารีวิวนะว่ามาเส้น จะไปรังสิตเนี่ยต้องมาเส้นนี้แต่ขวามือเนี่ยตรงรถเมื่อสักครู่สีขาวๆมาเนี่ยเขาก็จะไปวิภาวดีหรือไม่ก็ดอนเมือง อันนี้ ถ้าหากว่าท่านไหนที่จะไป แถวแถวรังสิตดอนเมืองเนี่ย ก็ลงมาเส้นนี้นะครับตรงนี้ เนี่ยเพราะว่าอย่างที่เคย เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นนะว่า ตรงนี้เขาห้ามเลี้ยวขวานะฮะต้องมาเลี้ยวตรงใต้สะพานนี้เลยนะฮะตรงนี้นี่ฮะ เส้นนี้ก็จะสามารถเข้าไปสู่ ถนนพหลโยธินนะครับแล้วก็เลยไปโน้นเลยนะครับ เลยไปรังสิตดอนเมือง หรือว่าลำลูกกานี่ก็ได้นะฮะตรงนี้ มาเส้นนี้เลยนะครับเหมือนว่าจะมีหลาย ช่องทางนะครับจะ ให้ดูนะแต่ว่าก็ต้องดูสังเกตตามที่แอดมินดูนะจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยอย่างเนี้ย ก็คือ ก็จะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่พหลโยธินแล้วก็จะไป ทะลุจุดถุงเนินเลยนะครับ ดอนเมืองแต่แอดมินก็จะเลี้ยวตรงนี้แหละนะฮะเพื่อที่จะ กลับวิภาวดีรังสิตนะฮะถนนวิภาวดี ตามที่ ตั้งใจนะครับก็คือว่าจะมารีวิวว่าจะใช้ถนนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีถนนอย่างนี้แหละนะนำร่องไว้ก่อนนะครับ เผื่อบางที ท่านผู้ชมนะที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยไม่ได้สังเกตสังกาอะไรนี่ก็อาจจะ เลี้ยวผิดนะตรงนี้ก็เลย มาดูคลิปแอดมินที่ทำไว้ให้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ก็ ข้ามสะพาน เอาโทษนะข้ามคลองสองนะครับ ตรงนี้ ก็ มุ่งหน้าไปนั่นเลยนะครับ สู่ วิภาวดีนะครับ ในทางตรง ถ้าทางขวามือก็สนามบินดอนเมืองนะฮะตรงนี้ เนี่ย อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้าหากว่าใช้ความเร็วสูงๆนี่ ตกคลองเลยได้ด้วยนะฮะตรงนี้ยังไม่ได้มีอะไรกั้นไว้เลยนะตรงนี้ อันนี้เตือนนิดหน่อยนะตรงนี้ยังมีต้นไม้มี ฟุตบาท หรือว่ามี ตลิ่ง ให้ดูให้สังเกต แต่เมื่อสักครู่ลงมาปุ๊บนี่ยังไม่มีนะฮะตรงนี้เป็นถนนล้วนๆนะครับเผลอ เหวี่ยงซ้ายนี่ตกคลองได้เลยนะฮะอันนี้ก็วิ่งตาม ริมคลองคลองสองอยู่นะครับ ตรงนี้ วิ่งกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ โอเคครับเนี่ยถนนตัดใหม่นะครับ ก็วิ่งตามที่แอดมินได้ดูเลยนะ ตรงนี้ก็คือ มีทางบอกนะว่าถ้าจะเลี้ยวขวาก็ไปสนามบินดอนเมืองฐานทัพอากาศ แต่ถ้าตรงก็คือนั่นแหละทะลุ ถนนวิภาวดีนะครับ ซอย 72 นะฮะที่บอกกล่าวเล่าแจ้งแถลงไขไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อ ต้นคลิปนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ต้นไม้ก็กำลัง โตเลยทีเดียวนะครับ สวยงาม ที่ดินเขามีประกาศขายนะครับ แถวนี้เนี่ยฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ย นักลงทุนเนี่ยสามารถมาลงทุนได้เลยเนี่ยมีป้ายติดหราเลยแหละ แต่จะลงทุนอะไรยังไงก็อันนี้ก็อยู่ที่ ศักยภาพแหละนะ โอเคครับ คลิปรีวิว ถนนตัดใหม่นะครับ วิภาวดีพหลโยธินเทพรักษ์ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยินวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ